แคปชั่นหน้าเฟสวัยรุ่นเมกา อี พี สอง ขวัญใจรถแห่รักพริเต้คนเดวสายพริ้ว เมหลอนเจ็ดสิงหาคมหนึ่งเก้าเจ็ดเดือนห้ามทักเมคุมนี้ผัวกูห้ามยุ่งน้องแม่กะเทวดาตัวน้อย อยากโห่รับแอดงข้อความมาทำเป็นเท่เย็ดเป็นเปล่าทำเป็นห่าวชักว้าวเป็นยัง หนึ่งมิถุนายนหกสองผู้ชายห้ามทักเดี๋ยวรักส้มพังซีอาไม่สนคนร้อย เจสสิก้าบังคับใครให้มารักไม่ได้หรอกครับโลกทั้งใบเป็นสีดำแค่อยากได้แต่ไม่ต้องการ อนาคตรอคุณห้ามทักนะน้องฟาฮัดแม่คือที่สุดแม่กูไม่ด่าคนอื่นก็อย่าเสือกน้องบุ้งบีรักนางคนเดียวนันทนาน้องออยคุมทุกระบบห้ามทักเดรักพังบารมีพ่อแม่หนูนิวอยู่ถิ่นตัวเองพวกมึงซ่ามาถิ่นพวกข้าเองอย่าโวยณัฐวุฒิบังกราทอล์กทีมงานบักเซียงสังกัดบักเซียงวัยรุ่นเมกาน้ำนาปลูกข้าวมีแค่คุณโปราเวียหนึ่งนาฬิกาสามนาทีหกสิบสามห้ามทักที่รักผมคุมทุกระบบจบที่ปอนหนึ่งเมตรโสดรักคนส่องจ้องคนไลรอไซคนทักมอยไม่พร้อมใช้งานลื่นน้อยคุมเฟซมีไรทักมาถามอยากได้ตีนหรือลูกปืนนักดนตรีนักร้องสิงห์ดำสิทธิ์จานต้อมลูกป่าจริงอยากเปิดก็มาดิสัตว์อนาคตจะอยู่อย่างสิงห์สายแดงโสดแอบแซบทีมงานอมมิตรสังกัดบ่าวดุลโสดจัดอนาคตไม่รู้ขออยู่กลับปัจจุบัน